อ้าวคุณตำรวจ
ตำรวจจริงว่ะ
แหมบริการประชาชนดีจริงๆอุตส่าห์มาส่งข่าวถึงที่
คุณเข้าใจผิดแล้ว ฉันมาทำธุระ
ไหนๆก็เจอกันแล้วบอกข่าวเลยสักวันนี้ก็ไม่ผิดหรอกนะ เอ๊หรือว่าจะอุบเอาไว้เพราะอยากเจอผมอีก
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกนะ เราได้เจอกันอีกแน่ แล้วก็ มีเรื่องต้องคุยกันอีกอย่าง
โอ้โห ต้องคุยกันยาวเลยครับคุณตำรวจ ผมอยากจะให้ถึงวันนั้นเร็วๆจัง
เอ้า รอด้วยสิคุณ ผมไปก่อนนะครับโอกาสหน้าจะมาดูลิเกใหม่ พวกนายก็เหมือนกันนะ อย่าขยันเห่าใบตองแห้งให้มากนะเจ็บคอเปล่าๆ
โอ้ยมัน ว่าใครอ่ะ
คุณนุ๊กครับ เมื่อกี้ใครเห่าใบตองแห้งครับ
ย้ำ เจ็บ ว่ามันไม่มี
ไปคุณ มีอะไรเหรอคุณ
เราถูกสั่งย้ายวันเดียวกับที่เกิดการปล้นเพชรใช่ไหมคะสารวัตร
ถูกต้อง
ตอนฉันกับหมูชื่นมาถึงบ้านพักชายแดน ก็พบลิเกคณะนี้กำลังแสดงอยู่ แล้วรถของคนร้าย ก็มุ่งหน้ามาเส้นทางนี้ แล้วลุงบุญโอบ ครูฝึกลิเกของคณะนี้ ก็มีเพชรเม็ดละ2.5 ล้าน ตั้ง2 เม็ดเป็นอย่างน้อย
นี่คุณกำลังสรุปว่า
คนในคณะลิเกเนี่ย น่าจะมีส่วนรู้เห็นในการปล้น
ผมว่ามีแนวโน้มเป็นไปได้
ไอ้เชิดคนเดียว ที่จะให้คำตอบได้
ถูกต้องแล้วครับ ไป
คุณมีแฟนหรือยังครับ
คุณมีแฟนหรือยังครับ
ถ้ายังไม่มี
ถ้ายังไม่มี
ไม่เป็นการรังเกียจ
ไม่เป็นการรังเกียจ
เป็นแฟนผมได้ไหมครับ
เป็นแฟนผมได้ไหมครับ
แค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้น
ผมให้พูดเองเลย
ผมให้พูดเองเลย
เอ๊ะพูดไม่ฟังนะเนี่ย
พูดไม่ฟังไง
เดี๋ยวตบเลย
เดี๋ยวตบ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
ไอ้บ้า
เอาโอ้ยอะไรไหวไหมเนี่ย ไม่ได้ให้ไปตบเขา
ไม่รู้อ่ะเขาบอกให้พูดตามข้าก็พูดตามแล้วอ่ะยังเหลือ
นี่ฮานะเนี่ย อันนี้ฮานะ